ช่วง Yamaha R-Series Race to Be One สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha ภาพของไอเดียกฤตพัฒน์เขื่อนคำ นักบิด Yamaha Thailand Racing Team หลับตา พร้อมทำท่าบิดบนกริดสตาร์ทก่อนการแข่งขัน World Super Sport ชิงแชมป์โลก กลายเป็นอีกหนึ่งคลิปไวรัลที่โด่งดังบนโลกออนไลน์ กับวิธีการทำสมาธิก่อนการแข่งขัน แต่รู้หรือไม่ครับว่า นี่คือหนึ่งในวิธีการฝึกซ้อมก่อนลงสู่สนามแข่งจริง ที่นักบิดระดับโลกยุคปัจจุบันเริ่มนำมาใช้ รวมถึง Yamaha Thailand Racing Team ในทุกระดับการแข่งขัน ตั้งแต่การแข่งขันในประเทศของสองนักบิดดาวรุ่ง อย่าง เอฟ พงศถิตแสนหลวง และฟูมูลพสินชมพูรัตน์กับวิธีการที่เรียกว่า ImageTraining
เอ่อจริงๆแล้วเราเรียกศัพท์ไม่เป็นทางการแล้วกันนะครับว่า ImageTraining ImageTraining เนี่ยส่วนส่วนใหญ่น้องๆนักแข่งอะครับก็จะเป็นการย้อนภาพจำนะครับในการขับขี่ของสนามตั้งแต่การเริ่มสตาร์ทออกไปโค้งหนึ่งโค้งสองโค้งสามโค้งสี่เนี่ยเขาใช้ความเร็วเท่าไหร่เขาใช้เกียร์อะไรเขาลักษณะการเข้าโค้งเป็นแบบไหน อันนี้จะเป็นการ remind ย้ำเตือนแล้วก็เป็นการฝึกซ้อมไปในตัวเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขัน จริงๆ แล้วนักแข่งไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศระดับภูมิภาคหรือถึงแม้กระทั่งระดับโลกเนี่ยเขาก็สามารถทำ ImageTraining เนี่ยได้อย่างสม่ำเสมอ ส่วนใหญ่ ImageTraining เนี่ยครับก็เป็นประโยชน์ระหว่างก่อนการแข่งขันค่อนข้างเยอะทำให้นักแข่งเนี่ยมีเตรียมความพร้อม แล้วก็สามารถจำลองว่าจะเจออะไรในสถานการณ์การแข่งขันได้บ้าง ก็เป็นที่แพร่หลายนะครับ แล้วก็ ฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เรียนไปแล้วว่านักแข่งทุกระดับเนี่ยสามารถทำกันได้ หรือนำไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์พร้อมสำหรับการแข่งขันครับผม